สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ พาขึ้นเบิ่งเห็ดหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะมากับเอิญนาจ้ะเอิญนาอยู่ข้างล่างจ้ะแต่ที่มาเห็นเห็ดผึ้งหวานแล้ว เห็นเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้ะ เอาเด้อเพิ่นก็เอาเด้อจ้ะเห็ดผึ้งหวาน สดๆใหม่ๆเลยค่ะ แต่บ่ทันทาท่านนอนจักเทื่อจ้ะพี่น้อง มาดามใดก็หอบยามนั้น แต่ถ้าเกิดว่าไป บ่ได้ไปส่งเห็ดกับพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะที่สิแวะเบิ่ง อัน แวะเบิ่งไอ้เขาร้านขาย มีดนะจ๊ะ แล้วถ้ามีสิซื้อมาฝากป้าก้อย จักเล่ม สิซื้อเก็บไว้นะคะเนาะ เพราะว่า โอกาสที่ว่ามีดจะหายนี่ค่ะบ่อยแห้งจ้ะ ไปข้างบนเจอแล้วเห็ดดินเฮา นี่เดี๋ยว เก็บรวมกันไว้ก่อน เออนี่เพิ่นอาจจะออกชุดที่สองแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพราะชุดนั้นตีมามันบ่มีเนาะ น่าจะเริ่มออกชุดที่สองกันแล้วนี่ จุบ เปียมันมีไข่มันอยู่พี่ค่ะ โอ้ยเออนะเอออย่าไปปีนนะลูกนะ เฮ้ย นี่ค่ะ มันมีไข่มันอยู่ กำลังออกเนาะ อาทิตย์หน้าสิเหลือให้ตีเก็บบ่เนาะ ตีจะตัดขาละพาไปเลยจ้ะ เออนะ ฮานะ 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 ไปไปขึ้นไปขึ้นไปจ้ะ อันบริเวณหลังบ้านนี่ตีมักเอา เอาเห็ดเศษเห็ดพวก เอาตัดคงตัดขาพวกเศษ ทำความสะอาดนะคะมาทิ้งเนาะ มันก็สิมีเห็ดขึ้น เขาหลังบ้านปี ปีนี้ขึ้นครั้งที่สอง เห็ดหนังไก่อยู่แถวนี้แหละจ้ะ อุ้ยเจออีกแล้ว ว้าย สองดอกแต่ว่า ดอกหนึ่งน่าจะน้อยหรือบ่ เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ แต่บ่ทันทากบ่ทันทาก โอ้ยตาโบตาบีพี่น้องเอ้ย สงสารเห็ดเด้เนาะ นั่นเด้อ ไป ไปขั้นต่อเออนะเห็นเห็ดไหมลูก เห็นเห็ดเพิ่งหวานบ่เดี๋ยวค่ะมันปู เห็ดเพิ่งหวานเห็นบ่ มันปูสวยๆดอกกำลังงามจ้ะ ดอกกำลังงาม เนี่ย โอ้อันนี้เสียแล้ว อันนี้เสียแล้วจ้ะดอกนี้ ดอกเสียก็เสียไปเราจะได้เป็นเสื้อเพิ่นจ้ะ เนี่ยดอกหนึ่งได้บ่ โอ้บ่ได้แล้วมั้งบ่ได้แล้วจ้ะ หรือจังใด เห็ดทรักคันธดากำลังจะออก เห็ดดำป่าเรา ป่าเรากำลังจะออก มันนี่ก็สิเลาะแถวแถวบ้านก่อนจ้ะ คันเวลาพอไง เออนะเนี่ยตรงนี้สวยเออนะมานี่มานี่ เออนะมาออกมา มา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  เบิ่งเบิ่งเนี่ย เบิ่ง โอ้จะเฮ็ดจังใดแห่งยางใส่จ้ะ <laughs> สหาย สหายหน่อยติ เจ้าเฮ็ดงานแต่เช้านะจ๊ะเนาะเฮาก็ตื่นแต่เช้าคือกันจ้ะ ยายสิพาจะไปเก็บเห็ดป่าใดบุจ้ะ แต่พอดีตื่นอยู่ติก็เลยมาแวะก่อนแถวๆนี้ก่อนจ้ะ เออนะมีอีกบ่ ฮะเพิ่นในข้างล่างนอกนึงเดี๋ยวไปเอา เอานี่ก่อนเด้อ ผลของการที่เราตัดขาเห็ดมาทิ้งไว้จ้ะ ประมาณ หลายปีแล้วเด้ ก็คอยขึ้นมาเรื่อยๆ ไปนะไปปะ ไปนะไปปะ เห็นเห็ดเผิงอีกจักกลุ่มแน่นอนจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะดอกน้อยๆเขาจะได้มาเก็บอีกรอบอยู่ค่ะนี่เห็นบ่ ดอกน้อยๆถ้าหนาวบ่มาก่อนจ้ะ ถ้าหนาวไม่มาก่อน อ่ะ ดอกงามๆจ้ะ ตรงนี้ที่ก็จะดอกใหญ่ไปก่อนจ้ะ ดอกน้อยเขาจะได้มาเล่มให้ออเดอร์เพิ่น ไว้สักจ้ะ แถวบ้านทิ้งไว้อยู่จ้ะ เอ๊ะเสียงเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะแต่เช้าเนาะ เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้าเองเลยจ้ะ ป๊าดเฮ็ดอีหยังคืองามแท้จ้ะนึกว่าเฮ็ดแต่ดินแหมบ่แม่นจ้ะนี่ งามเนาะเรื่องกันสับลาบอยู่จ้ะเจออีกแล้วดอกหนึ่งหวานๆจ้าแต่ตัดขาให้เบิ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะมันสั้นแฮงจ้ะ เออนะเห็นหวานๆให้แม่อีกบ่ เออนะ เห็นหวานๆหรือบ่เฮา เดินดีๆเด้ บอกเจ้าของนี่เด้อจ้ะมันได้บอกน้องแมวเด้ บอกเจ้าของเดินดีๆเด้ ลื่นเด้เขาว่าเป็นเหวอยู่นั่น เออนะ สีพาพี่น้องไปจุดหนึ่งที่ว่ามันหลายๆจ้ะ ค่อยๆไปเด้อจ้ะ อาจจะบ่อันนี้เนาะ บ่ได้ถ่ายทุกจุดจ้ะ บางจุดเก็บมากบ่ได้ถ่าย คือว่ามันสั่นแฮงจ้ะ เห็ดนางไก่สมกำลังออก แต่ออกยังไม่เยอะ ขึ้นมาตรงนี้ยามใดหอมยามนั้นจ้ะ ได้บ่ แข็งโป๊กจ้ะ นี่เจอแล้ว เอ๊ะแต่ว่าเห็ดมัน กระจุยกระจายเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันออกมาแล้วมันบ่งามจ้ะ เป็นแห้งๆบ่สดบ่สวยเลย มองละดอกสองดอกจ้ะ ตอนนั้นตีมา ที่เห็นเห็ดเหลือง อยู่แถวนี้ละจ้ะ แสดงว่ามีคนเก็บไปแล้วมั้ง ใครสิมาเก็บเร็วทอดตีเถอะเนาะ ที่เห็นไว้อาทิตย์ก่อนน่ะจ้ะที่บ่เก็บเอาที่ว่าเดี๋ยวรอเป็นใหญ่ก็จะหน่อย ค่อยจะมาเก็บ ไม่ไม่พ้นสายตาเจ้าต้นนี้เนาะ บูจะเห็นนะคะ เก็บเหลืองก็ได้เก็บอันนี้ก็ได้จ้ะนู่นนะ เห็นมาพี่น้องเจิงเคิงอยู่จ้ะ เอ๊ะ เรื่องว่าเจ้าเห็นพระเจ้าก็เลยอยากเข้ามาเบิ่งเนาะว่าสองดอกสองดอก อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ผึ่งหวานผึ่งหวาน เฮ้ยตะกร้านี่ ตะกร้านี่ค่ะ เนี่ยสวยๆเลย เห็นหลายดอกอยู่ค่ะแต่ว่าเสียไปกันหลายเนาะ ตัดขาเขาเจ้า เบิ่งเด้อค่ะตีบ่มักเลยค่ะ โอ้ย มันเป็นอันนี้นะมันเป็นเขาเหลืองๆแดงๆเอ๊ะ ก็หน่วยบ้านเฮากันว่าอิหยังก็ นี่ค่ะ มันเป็นจังซี่นะ ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย เห็ดนางไก่ ยังเท็ดเป็นหักเนาะนี่ เดี๋ยวมาเก็บ สัตว์ป่านะคะนี่ มันเป็นคนเก็บดอก เออนะเขาจะกลับกันละย่างเออนะ เอานี่แม่เอานี่ก่อนกลับก่อน เห็ดหนังไก่สมจ้ะ กำลังออกหลายๆเนาะแต่ว่าไปมันใหญ่จักหน่อยค่ะ แต่ส้มเอาไปได้อยู่ เพราะว่าเขาดอกจะไม่หนาไปกว่านี้แล้วจ้ะ ตีกับเออนาก็สิขอตัวเดินลงแล้ว วันนี้คลิปก็สิมาสั้นๆนะคะเนาะ มันเปาะจ้ะเห็ดอันนี้ โอเคค่ะคลิปนี้ตีกับเออนะก็จะขอตัวกลับก่อนค่ะนะจะไปพาไปปลาได้ค่อยว่ากันนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะจะพี่น้องจ้ะ วันนี้นะคะเท่ากะ ออกเดินทางหาออเดอร์กันอีกเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง กะออเดอร์ยังไม่ได้ครบค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดบ้านปูแล้วก็เห็ดดินเพิ่มอีกนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะมา มาแล้วก็เจอแล้วจ้ะ พ่อใหญ่ไปจอดรถอยู่ ตีก็เก็บรอค่ะพี่น้อง ว้าวป๊าป๊ามามามาอุ้ยคุณนะทั้งขวาทั้งซ้ายเลยจ้ะได้เลยเอาแล้วก็เจอเลยจ้าป่านี้ยังไม่มีคนมาข้างในนี่แห้งสิหลายจ้ะโอ้ยก็ตะเนียมดอกอื่นดอกนี่กะหัวขาดสักดอกเล็กๆก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะมันมีเยอะอยู่เด้ดอกน้อยๆจ้ะ Hi. Here many. Nine not up, I stay here. Okay, you go down and sit car. เราว่าฉันบ่อยากขึ้นของเทิงเอ้าตกเฮ็ดมันอยู่ของเทิงเนาะบ่ขึ้นของเทิงสิไปไสเจ้าวะใหญ่แล้วเมื่อยเราขึ้นเทิงมันอะไรค่ะเราบ่ไหวจ้ะเขาน้อยอยู่นี่มันบ่ขึ้นก็บ่ได้เด้อพี่น้องแต่ไงก็ต้องขี่รถเก็บเอาข้างล่างจ้ะ บางปีมาบ่ทันเขาเจ้าเก็บจ้ะ เจ้าเก็บไปก่อน แต่ปีนี้เขามาทันอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ เกือบเฒ่าไปแล้วคือกันนะนี่ ไปกระจมไปนะ <laughs> ที่บอกไปนั่งอยู่รถก็บ่ไปจ้ะ โอ้ป่านนี้ยังไม่มีคนมาเก็บเลยค่ะ ตามหาออเดอร์เห็ดมันปูเห็ดดิน เหมือนเดิมจ้ะวันนี้ ข้างบนดอกใหญ่แล้วจ้ะ ไฮ ใหญ่จะขามไปอีกฝากในห้องน้ำตกมันสิมีบ่เนาะที่เคยไปมันบ่มีจ้ะดอกงามอยู่ ไฮยะนาก็มีจ้ะไป อย่าเต็มเลย โอ้ย ยังไงย่อย่างกระจองช่วงกันจ้ะ เห็นมานะเห็นมานะ ป่านนี้คนยังไม่เก็บ ปีนี้คนเก็บเห็ดหลายจ้ะ เห็ดมันปูเห็ดคันทะเลนล่ะเห็ดผึ้ง เห็ดอัน เห็ดไอ้ผึ้งหวานเนาะ คนเก็บเยอะมันออกเยอะค่ะปีนี้ ไปก็เก็บเนาะ นั่นเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ทางไหน นี่สองดอก ดอกเดียวดอกใหญ่จ้ะ ไปไปต่อ เห็ดดำ ดำออกแล้วป่านี้ มันมีออเดอร์ดอกจ้ะเก็บไปกินซื้อเออ เจออีกแล้วโอ้สวยสวย อืม แม่งกับแม่งจ้ะ แมงตอมหน้าตอมตา เป็นเวิงเลย เป็นเวิงเลยจ้ะ ปูดองนากันนี่ป้าดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปเอาของเทิงเดี๋ยว อันนี้ได้บ่เละเละบ่เอาจ้ะ ปุ่นอ่ะเต็มเลย แม่นบ่หรือมันใบใหม่ ตากระสิไล่ๆแล้วจักหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันเหลืองไปหมดแล้ว โฟกัสอยู่ที่เดิมเลยตีเอ้ยอย่าไปโฟกัสที่อื่น เห็ดสิแตก เก็บอยู่นี่ไปแนมไปตาไปทางอื่นซะ เห็ดแตกจ้ะ มาไม่ได้มาไม่ทันบ่ได้บ่ได้พี่น้องเสียจ้ะเลือกเอาเลือกเอาซุมนี้เขาค่อยปลานี่เขาออกหวังว่าพ่อใหญ่เราสิเห็นเด้อจ้ะ <laughs> ช่วงนี้เขาเจ้าเอาแกะเข้าป่าเข้าบ้านแล้วแม่จ้ะเหมือนพ่อใหญ่วันหรือเขาบนเขามันเขาย้านอันสัตว์กินเขาหรือเปล่าแบบอาจจะเป็นพวกอันนี้ค่ะสัตว์กินเนื้อจั่งซี้นะก็เลยลงมาข้างล่างที่ของเขาเจ้าต้องเอาเข้าบ้านจ้ะนี่เราตีฟังดอกว่าก้อยแล้วขึ้นหลังบ้านแล้วก็ได้หลายกว่าตีพุ่นค่ะตีเก็บอันไปเรื่อยๆจังซี้นะเฮาบ่ฮู้จุดไปเอ้ยเฮาบ่ฮู้หม้องเห็ดออกเนาะเฮาก็ไปกันเรื่อยๆทีนี้ย่างจนเมื่อยเห็ดก็บ่ได้จ้ะแต่ก็แล้วฮู้จุดมันออกแล้วก็ย่างไปใส่เอาเลยเราจึงบ่อยากไปนำตีค่ะไปก็บ่ได้เห็ดเนาะเมื่อยซื่อๆเพราะซุมตีต้องหาปลามาเรื่อยๆเพราะปีนี้เขาเจ้าเก็บขายกันคือกันค่ะไม่ใช่ขายแต่เราเด้ปลาของมันอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็มาเก็บเก็บกันทั้งนั้นจ้ะฝรั่งก็เก็บกินก็มีเก็บขายก็มีค่ะฝรั่งก็ได้ช่วงปีตกมาปีสองปีเนี่ยค่ะฝรั่งบ่ใครซื้อของกินกันดอกค่ะมีแต่สิหาขายกันเห็นลงใน Facebook กันแซวสะซื้อเห็ดบ่ซื้อเห็ดบ่ติเจออีกแล้วกลุ่มหนึ่งกองไว้ก่อนตัดขาที่หลังจ้ะ ฝนก็ตกมาแล้ว โอเคตัดขากันจ้ะไว้ตัดให้เบิ่งนะคะบ่ได้ขากล้องเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ ก็ กลับมาก็มาให้กับข้าวรอเล็กน้อยจ้ะมีเฮ็ดพิซซ่า อาหารฝรั่ง แม่ก็หิวคือกันจ้ะอยากกินเนาะ ก็เลย เสียงจะดังในเด้อจ้ะ ไปเก็บออกมาเมื่อกี้นี่ เก็บเห็ดเก็บเห็ด ฝนตกพอดีจ้ะ ก็เลยพาออกจากป่าเนาะก็ได้มาหลายอยู่น่าจะมันสิบกว่าโลได้ค่ะไปแค่สองป่า สิบกว่าโล เห็ดดินก็ได้บ่หลายค่ะ แต่ก็ไกลว่าคงเก็บเห็ดดินเนาะมื้อนี้ รอบนี้เห็ดดินบ่หลายแต่ว่าเห็ด รวมอย่างอื่นหลายอยู่จ้ะ แล้วก็จะแยกไซส์เล็กไซส์น้อยเนาะ ไซส์เล็กไซส์น้อยราคาเดียวกันหมดจ้ะบ่ได้เฮาแค่เฮ็ด แยกให้เพิ่นซื่อๆจ้ะจริงๆบ่แยกก็ได้แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นแบบ ให้มันง่ายเนาะ ราคาเดียวกันหมด เลยมันมีหูจะสิพาออกเบิ่งเผื่อมีนงมีหนอนนะคะ เมื่อกี้รถพ่อใหญ่ ขาไปก็โดนหินขาที่สองกลับมาโดนหินไอ้ ฝันมันแจ้งเตือนนะ แจ้งเตือนระบบมันร่วนนะคะ เกือบกลับมามาถึงบ้าน พอมาได้ก็แข็งแข็ง เสี่ยงนะคะเนาะ จริงว่ะสิคุ้มเก็บเห็ดขายสิคุ้มค่า เพราะรถคันอื่นมันมันสูงก็จริงแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ซ่อมนะจ๊ะมันก็ขับบ่ทันได้เนาะ คนยูเครนเขาเจ้าก็เก็บกินคือกัน บ่ว่าแต่ยูเครนหรอกค่ะ เวลาเก็บกินค่ะปีนี้ผู้ใดเข้ามากินเห็ดเนาะ เก็บไว้ให้กินค่ะ ซื้อเขามันก็แพงเด้ ตามห้าง แพงกระดอกค่ะ จักร้อยกรัมบ่นี่ สามสี่ สองร้อยกว่าเนาะค่ะ บ่งามพร้อมเด้บ่สดบ่ใหม่พร้อมจ้ะ แต่ว่าตีบ่เคยซื้อกินดอกว่าแต่ว่าเห็นเขาเจ้าลงเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่จ้ะในถาดนี่ก็ได้ประมาณ หกเจ็ดโลเนาะ แล้วก็ถาดเนี่ยไปแปดโลสิบโลอะ เพราะมันพูนนะคะประมาณสิบ ห้าสิบหกโลนี่แหละค่ะทั้งหมด ก็รวมกับเห็ดดงเห็ดดินอีกข้างนอกจ้ะ เดี๋ยวต้องมาเคลียร์แล้ว เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวตีกับสรุปเห็ดให้เบิ่งซ้ำนี่นะคะเนาะเดี๋ยว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ